ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับท่านที่จะเกษียณอายุนะครับอยากจะมีที่ดินนะครับเอาไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าท่านใดที่จะเอาไว้ทำเป็นโคกหนองนานะครับปลูกป่านะครับ ทำเกษตรแบบพอเพียงนะครับของเราได้บรรยากาศคิววิวทุ่งนานะครับด้านหน้าติดถนนลาดยางอย่างดีนะครับ ครับที่เราเห็นด้านหน้านะครับเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับสวยนะครับแปลงนี้นะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางละกำ อำเภอบางปลาจังหวัดนครปฐมนะครับของเราเนื้อที่สิบไร่หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับ นะครับเหมาะสำหรับท่านที่จะปลูกป่าทำโคกหนองนานะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับที่ดินของเราติดถนนทางหลวงชนบทนะครับถนนอยู่หน้าที่ดินของเราเลยนะครับน้ำไฟพร้อมนะครับกลางคืนก็มีไฟส่องทางนะครับนะครับเราเป็นชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะครับ นะครับผมให้ดูสภาพโดยรวมนะครับ นะครับท่านที่จะ ปลูกเป็นบ้านสวนนะครับถือว่าเหมาะมากนะครับ การเดินทางง่ายนะครับอ่ะครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางนะครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งออกไปประมาณเก้ากิโลกับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงวัดบางพระนะครับก็คือวัดหลวงพ่อเปิ่นนะครับ มากราบไหว้ทำบุญขอพรได้นะครับที่วัดบางพระนะครับครับแล้วก็ถ้าเราจะไปเที่ยวนะครับตลาดน้ำลำพญานะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตลาดน้ำลำพญานะครับก็อยู่ที่สิบกิโลนะครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สามสิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่สามสิบสามกิโลนะครับ ถ้า เอฟ ซี มาจากทางจังหวัดปทุมธานีนะครับผมจับพิกัดตรงช่วงโรงพยาบาลปทุมนะครับตรงปทุมวิไลนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบหกกิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางของ เอฟ ซี ผมนะครับนี่ครับที่สวยนะครับที่ดินแปลงนี้ใช้ได้เลยนะครับถ้าดูในรูปโฉนดนะของเราจะตรงๆนี่เลยนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนะนี่ครับที่เราปักเสาเขตเอาไว้นี่ครับ นี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ เราตรงไปนี่นะครับนะของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดเมตรเนี่ยครับหน้ากว้างเจ็ดสิบเจ็ดนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับ เราตรงๆไปนี่เลยนะครับที่เห็นเป็นแนวต้นกล้วยนะครับนี่คือของเรานะครับส่วนถนนนี่เป็นของเจ้านี้นะครับความลึกนะครับก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบเมตรนะครับส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ที่ดินของเรานะครับ นี่ครับของเราก็จะมี มะพร้าวนะครับเนี่ยโอ้โหช่วงนี้อากาศร้อนนะได้มะพร้าวแช่เย็นๆนะครับน้ำมันหวานชื่นใจนะครับนั่นเนี่ยเนี่ยนี่ครับอ่ะ ครับทางน้ำนะครับของเราก็ทำเอาไว้แล้วนะนี่ครับเจาะท่อนะครับลอดใต้ถนนนะครับฟืบมานี่เลยนะครับมาฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับจะมีคลองไส้ไก่นะครับที่เขาส่งน้ำมานะนี่เนี่ยครับ นี่ครับคลองไส้ไก่นี่นะครับก็จะส่งน้ำมาให้เราได้ทำนาทำสวนทำเกษตรนะครับในเวลานั้นเราก็ ติดเครื่องนะครับนะ วิทน้ำด้านในที่ดินของเราได้เลยนี่นะครับเนี่ยนะไปไป ตั้งเครื่องข้างในนะครับก็วิท เข้าไปที่นาของเราได้นะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับสวยนะครับใช้ได้นะครับ นี่ครับผมจะพาดูแนวขอบเขตก่อนนะครับนะนี่ครับวืบมานี่เลยนะครับเนี่ยหน้ากว้างมาตามนี่นะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละเจ็ดแสนนะครับถือว่าราคาจับต้องได้นะครับที่ดินไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับการเดินทางง่ายนะครับ แล้วก็ของเรานะครับจะไป อย่าง ทำบุญนะครับตามวัดนะครับก็อย่างวัดบางพระนะครับก็ห่างจากเราก็สิบกิโลนะครับหรือว่าเป็นวัดกลางวางบางพระนะครับแหมผมช่วงเที่ยงๆนะครับลิ้นลิ้นพันกันนะวัดกลางบางพระนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อสมหวังนะครับก็ห่างจากเราประมาณสิบกว่ากิโลเช่นกันนะครับไปง่ายนะครับเนี่ยวิ่งไปตามถนนลาดยางนี้เลยนะครับ นี่ครับของเราจะได้วิวทุ่งนาสวยๆนะครับนะนะครับเนี่ยหรือว่าท่านใดที่ ซื้อแล้วนะครับซื้อเก็บเอาไว้ก่อนนะครับนะ ซื้อไว้ให้ลูกให้หลานก็ได้นะครับอีกห้าปีสิบปีนะครับความเจริญแถวนี้นะครับรับรอง แน่นอนเลยแถวนี้นะครับ ความเจริญเข้ามาถึงนะครับเพราะว่าเราไม่ไกลจากแหล่งความเจริญนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับนะเนี่ยด้านนี้นะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกจะอยู่ด้านหน้าที่ดินเราเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบที่ดินหันหน้า มาทางทิศตะวันออกนะครับเนี่ยถือว่าเหมาะนะครับ เนี่ยหน้าที่ดินของเราก็จะมีต้น ต้นประดู่นะครับนะอันนี้น่าจะเป็นต้นประดู่นะครับเนี่ย นี่ครับของเรามาตามนี้เลยนะครับ นี่ครับของเราเป็นชุมชนนะครับนะเนี่ยครับ เพื่อนบ้านเยอะนะครับ สำหรับท่านที่อยาก จะเอาไว้ปลูกบ้านสวนนะครับหรือว่าท่านใดที่กำลังขยับขยายนะครับเหมาะนะครับในอย่างเจ้านี้นะครับเขาซื้อแล้วนะครับเขาก็ถมโคกเอาไว้แล้วประมาณสองไร่นะครับเหมือนข้างหน้านะครับก็จะ มาปลูกบ้านพักนะครับบ้านสวนนะครับ อ่ะนี่ครับนี่คือแนวเขตของเรานะนี่ครับตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้ฟื้ผมย้อนกลับไปนี่นะนี่ครับ หน้ากว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเมตรนะครับ อ่ะนี่ครับ แล้วก็ความลึกนะครับ นี่ครับจากนี้ก็ตรงไปตามคันนี้เลยนะครับอ่ะ เรา มาดูที่ดินของเรานะครับด้านล่างแล้วนะครับครับแล้วก็ความลึกนะครับจากพื้นนานะครับนะ จากพื้นนาขึ้นไปหา ถนนนะครับความลึกนะครับจะอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบนะครับนะนี่ครับเนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยเนี่ยนะครับนะ นี่ครับ นะครับบรรยากาศดีวิวดีนะครับครับท่านใดที่อยากจะชมพื้นที่จริงนะครับที่ดินสวยๆนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับท่านใดที่อยากจะชมพื้นที่จริงนะครับถ้าชอบนะครับก็ต่อรองกันไปนะครับ นี่ครับซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานก็ได้นะครับหรือว่าเราอยากจะปลูกบ้านสวนนะครับสักสองไร่นะครับนะครับดินที่อยู่ด้านหลังนะครับดินเราเยอะนะครับแล้วก็ตักขึ้นมาทำโคกสักสองไร่นะครับเหลือเฟือแล้วนะครับก็ยังเหลือพื้นที่นะครับเอาไว้ปลูกต้นไม้มีบ่อเลี้ยงปลานะครับ เนี่ยครับเหมาะมากนะครับสำหรับท่านที่อยากจะปลูกบ้านสวนนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลักเขตของเราช่วงด้านท้ายนะครับ ครับตอนนี้ผมมาถึงหลักหมุดของเราช่วงด้านท้ายนะครับอ่ะ ครับนี่คือหลักเขตของเรานะครับนะนะครับเนี่ย ครับแล้วก็จากนี้นะครับ ปึ๊บเราไปนี่เลยนะครับ ครับด้านท้ายนะครับจะ กว้างน้อยกว่าด้านหน้านิดนึงนะครับด้านท้ายจากนี้ไปถึงตรงต้นกล้วยนะครับก็จะกว้างอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับด้านหน้านะครับนะนี่ครับ ด้านหน้านะครับ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ความลึกมาถึงผมนะครับก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะครับในส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับที่สวยนะครับ จะได้นะครับหรือว่าท่านใดซื้อแล้วนะครับ จะแบ่งล็อกทำจัดสรรนะครับทำถนนเข้ามาฟืบนะครับ นะครับทำถนนตัดเข้ามานะครับแล้วก็แบ่งเป็นล็อกเป็นได้เลยนะครับ เพราะว่าของเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับแล้วก็จะเป็นบรรยากาศคือเขาเรียกว่า วิวทุ่งนานะครับที่ไม่ไกลจากแหล่งความเจริญนะครับ เนี่ยได้บรรยากาศวิวที่สวยนะครับเนี่ยครับหรือว่าท่านใดที่อยากจะปลูกบ้านสวนนะครับทำโคกปลูกบ้านนะครับ เนี่ยเราตักดินขึ้นไปทำโคกนะครับสักสองไร่นะครับตักสักไร่หนึ่งนะครับได้โคกสองไร่นะครับเหลือเฟือนะครับ โอ้โหเดินมาด้านหลังนะนะครับ เห็นมะพร้าวลูกใหญ่ๆนะครับอยากจะ ได้หลอดแล้วก็ดูดน้ำเย็นๆนะครับ แต่ไม่ใช่ต้นต้นมะพร้าวเรานะของเรา <laughs> ต้นด้านหน้านะครับไปตัดของเขานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของเขาว่าเอานี่นี่นะครับอันนี้คือ อ่าด้านหลังนะครับนะ เนี่ยครับผมพามาดูหลักเขตของเราด้านแถบนี้ เนี่ยสำหรับท่านที่ชอบ ธรรมชาตินะครับนะเนี่ยครับ เบื่อความวุ่นวายนะครับอยากจะอยู่แบบนี้นะครับ แบบธรรมชาตินะครับเห็นวิวทุ่งนานะครับ ครับตอนนี้ผมมาถึงหลักเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับหลักเขตเราอยู่ตรงนี้นะนี่ครับในที่ปักธงไว้นี่นะครับ นี่ครับแล้วก็ตรงขึ้นไปตามนี้เลยนะครับต้นกล้วยที่เราเห็นเนี่ยครับนั่นเป็นอยู่ในแถบของเรานะนะครับเดี๋ยวผมลองเดินมาดูนิดหน่อย ครับนี่นี่ครับนี่คือเสาเขตเรานะครับนะ นี่นะครับของเราตรงๆไปนี่นะครับนะตรงไปนี่ส่วนนี้นะครับเป็นของ เจ้านี้เขาเนี่ยครับที่เขาปลูกบ้านสวนเอาไว้นะครับ อ่ะครับ บรรยากาศดีนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่สิบไร่หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางละกำอำเภอบางปลาจังหวัดนครปฐมนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ผมและทีมงานก็ bye bye ขอบคุณครับ